เออ เพื่อนผมหายไปหมดเลย เหล่าเพื่อนเป็ดยางของผม กลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อนไม่อยู่แล้ว พี่ฟลาเมงโก้ครับ เห็นเพื่อนผมไหม นายไม่ต้องเสียใจไปเจ้าเป็ด คนที่ควรเสียใจคือเรานี่ คนเล่นนี่ เปิดเป็นชั่วโมงเล่นเป็นชั่วโมง กลับมาอีกทีหนึ่งหายหมดเลย คือเป็นเกมไม่มี save นะฮะ ถ้าเกิดอยากจะเล่นอีกรอบนึงคือเริ่มใหม่หมดเลย แต่ก็เหมือนเดิมฮะ รอเวลาขวามือบนนะครับ เพื่อเป็นการโหลดเพื่อนใหม่ลงมา คือเรากลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าเรายังได้เป็ดไม่ครบนะครับ ในเกมนี้มันมีคอลเลกชันด้วย เราสามารถดูคอลเลกชันได้ตรงนี้ มีเป็ดทั้งหมดน่าจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ตัวนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นแบบหายากนะครับ สีม่วง ส่วนอีกอันนึงที่เราสามารถดูได้ก็คือ achievement นะฮะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยส่วนใหญ่มันน่าจะเป็น random นะครับ ยังมีเหลืออีกประมาณ เจ็ด เหตุการณ์ที่ผมยังไม่ได้นะฮะ มีการแบบโดนลักพาตัวด้วย ยู เอฟ โอ นะครับ มีขึ้นเครื่องบิน มีลูกเป็ดติดไฟ มีอ่ามีตัวพ่นน้ำช่วยดับไฟใช่ไหม แล้วก็มีการนั่งเรือนะฮะ เป็นการสุ่มขึ้นมา ส่วนข้างบนตรงนี้เนี่ย คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว บางอันผมเหมือนจะพลาดไปเช่นดาวตกนะฮะ มองไม่เห็น อ๋อ ใช่ครั้งที่แล้ว ผมมีลูกๆด้วยสามคน ส่วนที่ทะเลนะครับ ครั้งก่อนมีเจ้าเป็ดสีแดงออกไป แล้วก็หายไปเลย วันนี้ผมจะเฝ้าเพื่อนให้ดี ไม่ให้เพื่อนตกลงไปข้างล่าง คือผมต้องดูมุมนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไปอยู่ที่เป็ดเนี่ย นั่งนานๆคือลายตามากเลยนะฮะ <laughs> คือ คือเขาลอยตามคลื่นไง เฮ้ย เป็ดลงมาแล้ว เอ๊ะ อ้าว ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ นาย นายคือครอบครัวของเราใช่ไหม เราก็เป็นเป็ดเหมือนนายนั่นแหละ แต่ว่าเรานั้น ไม่มีใครสนใจ เราตั้งอยู่ในสระอย่างโดดเดี่ยว ถูกทิ้งไว้เป็นปีๆ ไม่มีใครมาทำความสะอาด เราก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ สักวันหนึ่งนายก็จะเหมือนเรา ถูกตั้งทิ้งไว้ในสระจนคนลืม ว่ามีเราอยู่บนสระนี้ นายต้องทำใจไปด้วยนะ เกิดเป็นเป็ดยาง ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด เพราะเราพูดไม่ได้ เมื่อก่อนสระที่ฉันอยู่ก็แบบนี้แหละเพื่อน ตอนกลางคืนไฟก็ติด แต่อยู่มาวันหนึ่ง ไฟมันเกิดไม่ติดขึ้นมา ฉันก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วฉันถึงรู้ว่า คนเขาทิ้งสระว่ายน้ำไป เขาย้ายบ้านใหม่ แล้วเขาก็ลืมฉันไว้ที่นั่น ยิ่งฟังยิ่งเศร้านะเหตุการณ์นายเนี่ย เอานะ นายมาอยู่ที่นี่แล้ว มีพวกเราเป็นเพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงซะ ฉันก็ไม่ทิ้งนายแน่นอน เฮ้ยเพื่อน มาเล่นตรงนี้สิ เฮ้คุณฟลามิงโก้ครับ คุณขยับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อไหร่คุณจะลงมาในน้ำเนี่ย มากั้นที่สระน้ำหน่อยเร็ว เพื่อนลงไปกันเต็มเลย เพื่อนใหม่มาฮะ เพื่อนของเราเป็นไม้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นยางแบบเรา แต่เขาก็ลอยน้ำได้ เฮ้ย มาตอนไหน เดี๋ยวก่อน ใช่ลายไม้ไหม ไม่ใช่คนละตัว มาตอนไหนเนี่ย เออ มาตอนไหนไม่รู้ อันนี้เป็นเป็ดที่เหมือนเป็ดนะฮะ เป็นเป็ดที่เหมือนเป็ดกว่าเพื่อนแล้ว มาตอนไหนก็ไม่รู้ คุณฟลาเมงโก้จะลงมาแล้วใช่ไหมครับ ลงมาเล่นน้ำกับพวกเราเร็ว ไหนเครื่องบิน เครื่องบินมา <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยมีเป็ดอยู่ข้างบนเหรอ มีเป็ดอยู่บนเครื่องบินใช่ไหม ไปนู่นแล้วอ่ะ มีใครหายไปไหมเนี่ย หนึ่งเหตุการณ์ใหม่เมื่อกี้ เครื่องบิน ยู เอฟ โอ ด้วยนะฮะ ไฟไหม้ แล้วก็ดับเพลิงใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง จำไม่ได้แล้ว ต้องรอดู achievement เจ้าเป็ดใต้น้ำมาฮะ นี่ เป็นก้อนหินนะครับ เพื่อนเป็นยางกับไม้ อันนี้เป็นก้อนหิน ตะไคร่ขึ้น ไม่ลอยขึ้นมา เนี่ยจอเวลาถ้าเกิดลงไปในน้ำนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่เนี่ย จะมีหยดน้ำเกาะด้วย ตัวที่เป็นสีเหลืองเก่าๆอยู่ไหนอะ หรือว่าเขากลายเป็นตัวนี้ <laughs> ใช่แล้ว นี่คือเราเอง เรากุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด ว่าเราอยู่บนสระห้าปีจริงๆแล้ว เราไม่มีบ้านอยู่ เราก็เลยต้องปลอมตัวมา ให้เหมือนกับเจ้าตัวสีเหลือง เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนสำคัญที่นี่ ฉันก็เลยปลอมตัวมา <laughs> ในที่สุดก็ได้บ้านหลังใหม่ ใช่ฮะ ตรงนี้ยังมีสีเหลืองเกาะอยู่เลย ก็ว่าอยู่มาจากไหน ตัวหายากยังไม่มาเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าต้องได้ตัวธรรมดาครบก่อนหรือเปล่าถึงจะมา มาอีกตัวหนึ่งจมน้ำ สองตัวแล้ว ท-ทำไมน้ำในสระหายไป <laughs> อ๋อนี่ไงมาแล้ว กล้องบั๊ก ตกใจหมด ผมว่ามันนานขึ้นนะตัวหลังๆ มันใช้เวลาในการโหลดนานขึ้นอ่ะ ตัวต่อไปฮะ มาแล้ว ออกมาจากตรงนี้ ลายอะไรเนี่ย สีแดง เจ้าสีแดง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ยังไม่เคยเห็น มาใหม่ มาใหม่ เฮ้ย ดาวตกนี่ไง โอ้โหพอดีเลย โอ้โห ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเสียงอะไรเลยฮะ อ๋อ เรือ <laughs> มีเรือมา อ๋อ มีเรือมาด้วย จะมีใครลงมาจากเรือไหมนะ เอ๊ะ สวัสดีครับ ผมคือเป็ดครับ ว่างๆแวะมาเยี่ยมผมบ้างนะครับ ผมอยู่บนนี้ตลอด ผมอยากเห็นเรือบินได้ครับ เอาเฮ้ย เพื่อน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  เพื่อน ไม่นะ ลงมา กลับมา เพื่อนกลับมา เพื่อนอย่าออกไป เพื่อนอย่าออกไป นายออกไปได้ยังไงเนี่ยกลับเข้ามาเร็ว กิ้งมาอีกรอบหนึ่ง มีเรือมาแต่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม หรือว่าเจ้าเป็ดตัวนี้พยายามจะไปแต่ว่าพลาด คืออยากจะลงไปในสระอยู่นะเพื่อนแต่ว่า มันติด คือกิ้งไม่ได้ ถ้าลมไม่พัดก็คืออยู่อย่างนี้ตลอดเลย ทำยังไงดี ดึงไม่ออก เฮ้สวัสดีคุณเรือ พอจะมีใครบนเรือว่างๆไหมเนี่ยมาช่วยผมหน่อยแล้ว ผมติดผมลงไม่ได้ สวัสดีลูกๆแม่สั่งให้มาอีกแล้วเหรอ แต่ว่ารอบนี้ ลูกๆลงมาเล่นในน้ำสระตรงนี้เนี่ยอันตรายมากรู้ไหม ลูกต้องขึ้นไปข้างบนนะ อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย เป็ด <laughs> ปากดำตาดำปีกดำ อ่ะฮะสวยดีสวยดี <laughs> แย่แล้ว ลำบากแล้ว ขึ้นมาไม่ได้อ่ะติดเอา เอา เออนี่นี่นี่ขึ้นมาได้แล้ว โอ้ นึกว่าจะไม่รอดเอาแล้วลูกล่ะทำยังไง อ่าเรื่องลูกก็ เดี๋ยวเขาก็คงขึ้นมาได้ล่ะครับ ใช่ไหมเพื่อน เจ้าคอปเตอร์มา วันนี้จะบินไปไหนเจ้าคอปเตอร์ เตรียมตัวบิน ผมนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเป็ดที่บินได้ เพราะผมนั้นมีคอปเตอร์ ขอช่วยผมบินอยู่ เตรียมตัวนะครับ รอลมพัดมาแรงๆผมจะบินได้แน่นอน บินแล้วครับผมบินแล้วครับผมบินขึ้นไปแล้วอ่ะรอบนี้จะไปไหน เฮ้ยรอบนี้ไปข้างหน้าครั้งที่แล้วไปด้านข้าง ไปแค่เนี้ย <laughs> เฮ้ยรอบนี้อยู่เป็น ครั้งที่แล้วบินไปด้านข้างแล้วติดอยู่ในพุ่มไม้ไปไหนไม่ได้ เอ๊ะหรือว่าบินเรื่อยๆน่าจะบินเรื่อยๆแน่เลยว่าแล้วบินเรื่อยๆฮะ เฮ้ยออกไปไหนอย่าออกไปตรงนู้น ประตู ประตู เออ เอาตกทะเล เอ้า <laughs> แย่แล้วครับผมบินกลับไม่ได้ครับ บินไปได้อย่างเดียว บินกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> บินไปเลย โอ้เจ้าเป็ดบินได้ อ้าวหลังบ้านไม่มีอะไรนี่ เป็นฉากหลอกเราโถ่เอ้ย เออเราบินมาไกลมาก บินไปไกลมาก ยู เอฟ โอ จะมาไหมดาวตกอีกแล้ว กลัวจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแล้วเราไม่เห็นน่ะ อ่ะตามเข้าไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ้าวโดนตัดเลยครับ โดนตัดเลย โธ่ ใครมียากันยุงบ้าง ยุงกัด คุณพี่ช่วยรีเกมได้ไหมครับ เอ้าไม่ได้สิ รีเกมก็หายหมด อ่าแต่ว่าผมเมื่อยครับ เออทนหน่อย อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง อ่ะเช้าวันใหม่ เมื่อคืนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะนอกจากเจ้าเป็ดบินได้หลุดทะเลไป เป็ดโครงกระดูก โอ้ยอันนี้เท่ เฮ้ยลายนี้เท่คล้ายกับแพนด้าอ๋ออันนี้แพนด้า แพนด้ากับโครงกระดูกฮะ โอ้ยนี่เท่มาก เฮ้ยเครื่องบินมา มาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณเครื่องบิน แวะมารับผมหน่อยครับ ไปด้วยได้ไหมเนี่ย บินผ่านเฉยๆอ่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยฮะ โหดูต้นไม้ เหมือนอะมุมนี้เหมือนมากเลยสวยมาก แสงเงาก็ทำดีมากตรงนี้ ลูกมะพร้าวหล่นไหม ลูกมะพร้าวปลิวด้วยฮะ ไม่รู้จะหล่นหรือเปล่า เป็ดตัวต่อไปมาแล้วตัวนี้เคยมาแล้ว ตัวอันนี้เรืองแสงสะท้อนแสง เอ๊ะ Duck Invention คืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยู เอฟ โอ มาเหรอ อ๋อรู้แล้ว Achievement อันนี้ได้เป็ดครบยี่สิบตัว ตัวหายากยังไม่มานะฮะยังไม่มาสักตัวเลย เนี่ยตัวหลังๆมันมาช้ามากเลยครับ ยิ่งตัวหลังๆยิ่งช้าเข้าไปอีก น่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เป็ดยางอยู่เต็มสระหรือเปล่าก็เลยแบบให้มาช้าลงช้าลงเรื่อยๆ ผมว่าผมต้องไปหาวิธีปรับเวลาไม่อย่างนั้นคือต้องรอแบบรอนานมาก เฮ้ย อ๋อเป็ดเป็ดสาวใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะลูกๆอยู่ไหนเนี่ย ลูกๆบอกว่าจะมาหาพ่อที่นี่ เอาแล้วงานเข้าแล้วตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองอยู่ไหนอยู่นี่ มีลูกก็งงแล้วหนึ่งตอนนี้มีแฟนอีก แฟนมาจากไหนไม่รู้เพื่อนเราไม่เกี่ยว ไม่ต้องมองหน้าเราอย่างนั้นเลย คุณคะ คุณอย่าเมินผ่านฉันไปสิ ฉันอุตส่าห์มาหาคุณนะ <laughs> ช่วยผมด้วยครับเพื่อนผมไม่รู้เรื่องเลย เธอคือใครก็ไม่รู้ อ่ะตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะ นี่คือเจ้า ตัวอะไรเนี่ย ลายอะไรก็ไม่รู้ เหมือนลายหินอ่อนมากกว่า โอเคครับเป็ดหายาก ยังไม่ได้สักตัวเลยโอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งช้าผมต้องไปหาวิธีการปรับเวลาก่อน มันน่าจะมีการปรับได้นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเฮ้ยทำไมออกไปสองตัว หลุดไปข้างนอกสองตัวเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ